ยางแห้ง
สวัสดีครับเพื่อนๆ คนที่สอบถามว่าการทาบกิ่งทำยังไงนะครับ ก็มีสองต้นนะครับ เฉือน เปลือกด้านอีกต้นหนึ่งออก แล้วก็อีกต้นหนึ่งก็เฉือน เปลือกออกตามนี้นะครับ เห็นชัดไหมเอ่ย อ่าเฉือนเปลือกออกประมาณนี้นะครับ ประมาณสองนิ้ว อีกด้านหนึ่งก็สองนิ้วเหมือนกัน แล้วก็เอามาประกบกันนะครับ เอามาประกบกันนะครับ แล้วก็เอาพลาสติก มัดได้เลยนะครับ
พัน
พันได้ครับ มัดให้มันติดกัน มัดพลาสติกก่อนนะครับ ข้างล่าง แล้วก็เริ่มพันขึ้นมา ให้ที่เรา บาก ข้างๆไว้ให้ตรงกันนะครับ
เดี๋ยวพักอีก
ตามรูปเลยนะครับ พัน จากล่างขึ้นข้างบนนะครับ แล้วก็เราก็ดูว่าที่เรา บากไว้ให้ตรงกันนะครับ ข้างบนเราก็มัดนะครับ เชือกเอาพลาสติกสอด มัดไว้ แล้วก็แต่ง ตัดยอดนิดหน่อยนะครับ แต่งกิ่งข้างบนให้เรียบร้อยนะครับ
พอแล้ว
แค่นี้นะครับ ง่ายๆครับ ส่วนอีกต้นหนึ่งนี่เราก็สำรองไว้นะครับ ในกรณีที่ว่าไม่ติดหรือจะเสริมอีกเป็นสาม เป็นสามรากได้เลยนะครับ
เราจะเสียบแทนไว้ก็ได้ต้นนี้มันเสียหายไปเราก็ต้องเอาไอ้ต้นเนี่ยมันมีอยู่แล้วแล้วมันก็เลี้ยงไว้มันก็โตไม่ต้องปลูกใหม่
แล้วอันนี้ที่เสียบที่เราทาบไว้นี่ทำไงครับ เรามาเสียบยอดอีกทีใช่ไหมครับ
ก็เสียบยอดอีกที
อืม
เดี๋ยวเรามาเสียบตรงนี้ไง เสียบยอดตรงนี้
อ๋อ อ๋อ
เราตัดกิ่งนี้เสียบยอดตรงนี้แล้วก็ เดี๋ยวพอเสียบเสร็จก็เด็ดปลายออก พอเราเด็ดปลายออกแต่ว่าเราเลี้ยงพวกนี้ไว้ อีกสักหน่อยเราก็มา ไม่ต้องให้นี่มันโตให้มันติดนี่ ไอ้นี่มันก็ไอ้ต้นที่เรามาเสียบ มันก็โตโตโต โตเต็มที่มีใบแก่เราก็ตัด ตัดดอกตัดต้นเทียมทิ้ง